ปรากฏการณ์ของสววันชัยเนี่ย
อืม
จะทำให้คุณสะทกสะท้านพอสมควร
อืม
นะครับ
ด่าก็ด่าไปแต่มันคือเรื่องจริงอ่ะ
แต่มันคือเรื่องจริงและก็จะมีการสอดรับของสวอื่นๆออกมาด้วย
ก็ไม่เอาจริงๆอ่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยสววันชัยออกมาเล่นเกมตัวนี้เพราะอะไร เพราะมันมีข่าวล่องลอยว่าสอตัวใหญ่จะปรากฏเพื่อจะเอาสอตัวใหญ่มากดประวิตรไว้
อืม ครับ
เห็นไหมครับเขาก็ตอบโต้ได้แบบนี้ไง
อืม
ฉะนั้นคุณยิ่งถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆและคุณกำลังถูกนำไปสู่ว่าเป็นหนึ่งในความขัดแย้งทางสังคม
ครับ
มันจึงเกิดปรากฏการณ์ที่ บอกว่าเอาประยุทธ์ไม่เอาทักษิณ
ครับ
นะเอาทักษิณไม่เอาประยุทธ์แต่ในขณะเดียวกันแม้จะพูดอย่างนี้เนี่ย สถานการณ์ในขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่ประยุทธ์เอาตัวไม่รอด นะครับคนที่กำลังจะไปรอดและเป็นทางกลางเนี่ย ก็คือ พลเอกประวิตรดังนั้นคะแนนต่างๆเนี่ยมันจะหลั่งไหลเข้า พลเอกประวิตรมากพอสมควรและเป็นพรรคที่มีความพร้อมคือหนึ่งเอาว่าคนไปอยู่ในพรรคเนี่ยพูดคุยกันง่ายเข้าใจง่าย
ครับ
อันที่สองนโยบายก็ดีอันที่สามเนี่ยผมว่างบประมาณในการต่อสู้กับพรรคอื่นๆเนี่ยพรรคนี้ก็ถือว่า
อืม
มีความแข็งแรง
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยมันจึงไม่มีคำถามไปที่พลเอกประวิตรพลเอกประวิตรจึงดำเนินการได้ง่าย
อืม
เห็นไหมครับ แต่มันก็แปลกว่า ในขณะนี้เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องว่า ความขัดแย้งทางสังคมมีอยู่จริง เพราะ พรรคของพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรเนี่ยกลับมาเสนอเรื่องการก้าวข้ามความขัดแย้ง ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไปถูกใจใครหลายๆคน และมองว่าจะเป็นพรรคทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดที่จะให้การเมืองผ่านบนสนามเลือกตั้งไปได้ โดยมีพลเอกประวิตร การเมืองจะผ่านสนามเลือกตั้งไม่ได้ถ้าประยุทธ์ยังต้องการเป็นนายก
อืม
การเมืองจะผ่านการสนามเลือกตั้งไปแบบปกติไม่ได้ถ้าทักษิณจะกลับบ้าน
ครับ
ฉะนั้นทุกคนเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ทุกคนออกมานะครับกำลังทำให้สังคมเนี่ยมันมึน แต่อย่าลืมว่าในขณะที่พวกคุณออกเนี่ยมันยังมีเสียงของประเทศไทยต้องมาก่อนคณะหลอมรวมประชาชน เราจะชี้ให้เห็นว่าในขณะนี้การเมืองไม่สามารถเดินได้แบบปกติอีกแล้ว
อืม
ร่องรอยของการวางเกมไม่ว่าบทบาทของคณะกรรมการกกต.ที่ถูกตั้งข้อสงสัย บทบาทต่างๆในการที่จะเพิ่มเงินเดือนให้กับอบต.บทบาทต่างๆในวันที่ 15-16 ที่จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่างๆพวกนี้ซึ่งเรื่องนี้สังคมก็ยังไม่มั่นใจว่า มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า สภาจะล่มหรือเปล่า
ครับ
แล้วสภาล่มเนี่ยก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่จะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าฝ่ายค้านล่มบ้างฝ่ายรัฐบาลล่มบ้างสวล่มบ้างมันก็เท่ากับว่ามันแปะเอี้ย และในขณะที่พรรคฝ่ายค้านคิดว่าจะได้เปรียบในการที่จะอภิปรายแบบไม่ต้องลงคะแนนใช่ไหมก็คือการด่าครั้งสุดท้ายเอาง่ายๆ
ครับ อืม
แต่ว่า ประยุทธ์เขาบอกแล้วเขาไม่อยากได้ยินชื่อทักษิณ
ครับ
ฉะนั้นฝ่ายทำการบ้านของแน่นอนว่าการอภิปรายรอบนี้จะมุ่งที่ คุณประยุทธ์มากกว่าคุณประวิตร นะครับส่วนพรรคอื่นก็จะโดนปราบปราย คุณประยุทธ์จะตอบโต้ด้วยข้อมูลของ พฤติกรรมของทักษิณและยิ่งลักษณ์อย่างหนัก นะครับแล้วก็ จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียคะแนน ซึ่งการอภิปรายแบบนี้นะครับพรรค เพื่อไทยเนี่ย ถ้าหวังจะได้แต้มจากครั้งนี้เนี่ยผมว่าไม่ได้
อืม
จะโดนหนักอันนี้ก็ไปคิดให้ดีนะว่าคุณจะอภิปรายกันหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าองคาพยพฝ่ายของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเขามีเครือข่ายเรื่องสื่อมวลชนเนี่ยค่อนข้างพร้อม ฉะนั้นสื่อมวลชนก็จะย้อนกลับเอาเรื่องพฤติกรรมของ คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมาตีแผ่
อืม
เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แกล้งโง่แล้วมันโง่จริงๆในการเดินเข้ามาแบบนี้ในขณะเดียวกันก้าวไกลเนี่ยก็สามารถที่จะ ชำแหละพลเอกประยุทธ์ได้อย่างเป็นเนื้อเป็นหนัง นั่นหมายความว่าถ้ามีการอภิปรายได้จริงเนี่ย ถ้าจะฟังเหตุฟังผลว่ารัฐบาลทำงานดีไม่ดีเนี่ยต้องฟังก้าวไกล
ครับ
นะครับแต่ว่าหมายความว่าผู้ฟังก็อย่าไปอคติเขาเรื่อง
เรื่องปัญหาภายในอืม
112เรื่อง ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แต่ฟังเนื้อหาที่เขาจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล อันนี้สังคมไทยก็จะหายมึน
ครับ
นะครับก็จะได้ความรู้ได้ข้อมูลต่างๆพวกนี้ ไปมากมาย